สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กับช่อง วี ไอ พี ตัดครีมกันอีกแล้วค่ะ วี ไอ พี ตัดครีม วันนี้นะคะน้องครีมนะคะ ก็จะมารีวิวไมค์ boya ของเรานะคะ อันนี้นะคะน้องวิปครีมนะคะ ก็สั่งมาใน Shopee นะคะ ราคา แปดสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ลดอะไรสักอย่าง สิบ บาทนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ เราจะแกะแบบนี้นะ มาดูหน้าตาไมค์กันเลย นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะเป็นไมค์ boya ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูไมค์กันเลย แล้วเขาเขาก็ห่อมาค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย อันนี้อันนี้ก็จะเป็นไมค์ประมาณไลฟ์สดอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็น่าจะทำ asmr ได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือลองทดสอบเฉยๆว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าไปทำ asmr เสียงมันจะดีไหมประมาณนี้ ตื่นเต้นตื่นเต้น อันนี้คือเขาต้องให้ใช้แอปอันนี้นะคะ ใส่มันก็ค่อนข้างยาวเหมือนกันค่ะ อันนี้คือเสียบกับโทรศัพท์ก็ได้นะคะ เสียบกับกล้องก็ได้นะคะ ก็ได้ไป ลองใช้ลองศึกษามาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ นี่นะคะน้องครีมนะคะ ก็จะขึ้นไว้ค่ะทางขวามือเหมือนเดิมนะคะ ที่ตอนนั้นน้องครีมทำเพราะว่าที่ทำไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ ยังไม่ได้ไปที่ระบบ setting นะคะ ก็คือเราก็เข้าไปตรงตั้งค่านะคะ เป็นตรงเครื่องจับน่ะเป็นไอ้นะ ตั้งค่านะคะ เสร็จปุ๊บเราก็เลื่อนไปที่ video setting นะคะ เสร็จปุ๊บเราก็ เลื่อนไปอีกที่ audio source นะคะ นี่ค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะเป็น อันนี้สองอันนี้นะคะ ที่ลองขีดกดสีเขียวเอาไว้แล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย โอเคนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวน้องครีมนะคะ ลองมาทำให้เพื่อนๆดูกันเลย นี่นะคะ ก็ต้องเสียบอันนี้ก่อนนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะแล้วเดี๋ยวน้องครีมทำให้ดู นี่ก็คือเดี๋ยวเราพูดได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราต้องอัดก่อนนะคะ เดี๋ยว เราก็จะมาลองกินมะม่วงหิมพานต์เอ้ยใช่ไหมเนี่ย เม็ดมะม่วงหิมพานต์ให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ เดี๋ยวใช้อันนี้ อันนี้ตรงนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเพื่อนๆ แต่ว่าเอาใช้อย่างอื่นกินดีกว่า เพราะว่าอันนี้มันเสียง มันเสียงเบา โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินปีโป้แช่แข็งกันเลย ก่อนที่มันจะ ไม่แข็ง นี่เดี๋ยวเราก็จะมาอัดนะคะ เมื่อกี้ก็ memory เต็มนะคะ อ่ะนี่ได้ของ
นี่ได้ของจริงละ เย็นมาก
อืม ปากมากๆ เป็นยังไงบ้างคะ กับคลิปรีวิวไมค์ boya นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ให้น้องครีมเป็นกำลังใจด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ด้านล่างด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ